ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของข้อทั้ิปวันนี้ฝากเงิน5 0,000บาทกับแคมเปญเงินฝากเพื่อเลขกพิเศษ5เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำา1.7%ต่อปีนะครับฝาก5 0,000บาทจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เป็นแคมเปญประจำเดือนตุลาคม2568จากธนาคารออมสินเดี๋ยวเราไปคำนวณกันฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยสำหรับเงินฝากเพื่อเรืกพิเศษ5เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ย,เท,ย,เ,ทยเท่าเงินฝากประจำ1 1.7%ต่อปี รายละเอียดเงื่อนไขาการรับฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ10,000บาทและฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า1,000บาทสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีตั้งแต่7ปีขึ้นไปก็สามารถที่จะฝากได้แล้วและนิติบุคคลทุกประเภทก็ฝากได้เช่นเดียวกันบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดนะครับการคิดอตัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน สำหรับอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนให้อัตราดอกเบีย้ย1%ต่อปีหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ1.17%ต่อปีรับเวลารับฝากนะครับปรีเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่1ถึง3เศษตุลาคม2568เงินไขาการถอนจะถอนครั้งลักเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ5เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบีย้ย เงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่ณวันที่ถอนแนอาตาต่ําสุดภาษีณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีบุคคลนิติบุคลบคลหักภาษีในที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพกรการลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ5เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีความแจ้งความประสงค์ไว้ณนะตอนเปิดบัญชีนะครับ เงินต้นและดอกเบีย้ยก็จะเข้าตัวนั้นอัตโนมัติไม่ต้องไปถอนให้วุ่นวายคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากเผื่เอเล็พิเศษ5เดือนเงินต้น5 0,000บาทดอกเบีย้ยหรหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ1 1.7%ต่อปีนะครับจำนวนวันที่ฝาก151าวันดอกเบีย้ยให้รับ206บาท85สตางค์รับอัตราดอกเบีย้ยไปเลยสรุปเงินต้น50,000บวกดอกเบีย้ยส้บาท85สตางค์เป็น5ห0าบาท85สางรับอัตราดอกเบีบ้ย ไปเลยนะครับเาดาวเบี้ยนะครับอ่าบุคคลธรรมดาไม่ถูกหักภาษีนะให้จ่ายรับเต็มเต็มเน้นเน้น ก่อนจากการนะครับกลับมาพบกับการคำนวณอัตราดอกเบีย้ยในซีรีส์ของแคมเปญเงินฝากผือเยขพิเศษ5เดือนนะครับให้อัตราดอกเบีย้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ1.17ได้ใหม่นะครับในทุกๆอาทิตย์นะเราจะมากันนะครับเพื่อผัดเปลี่ยนเอาตัวเลขนะครับมาคำนวณกันว่าเราจะได้ดอกเบีย้ยเท่าไหร่ถ้าเราฝากจำนวนเงินเท่านี้นะครับฝาก1มื0 0นึ0 0องห0ื0น0 0นะครับได้เท่าไหร่ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากการอสังหารวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงกชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจรงิงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับสแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตัวสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด u b s c r i b e มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่าน คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ